นอคัญยองจองตันตอตีจองพงอีจุลึนซะตูยอเตอเฟซบุ๊กนะฮะเอายูทูนะยะนูนอกูยอลอคียอีคอเตอเพจเรฮาเตียคอปเปอร์เฟซวาสาธารณะกอมนนึงติดตามอยู่นะยะยอยัวมูเปอร์อีจันนะยะลันเตือตึเปาละฮอทอฮอยัดซิฮะยอลนึเตชิตอเปาละฮอลอเกินนะกูนะเทอออนเดชับละนอ ถ้นเนป้าไลค์ที่ subscribe ต์กูอยากกูม่เชื่วลิปต่อไปนะอยากวันที่เนาะนี่ลองกาโตโหอ่าโเฟซบุ๊กนะยานี่ลองกาโตอหู่ะอนี่เอ่อตอนี่กาลังจออะไย่ะจีตอนนี้จใช่นะยากูจะเปลี่มุ่ชืขนาดน่ะยาจงใจต้อมาพูดดตานะอยานี่งนี้เราใย่ะเออจีเป็ดจก จ้ขอเนาะจีเปาตอตีนะนาย่ะตอตีรูปวัเป้กาดยะตองกมุกเยโอเคเปตองราดนายะเปนเรื่องเราเจ้ขอนานาะีเปเราใส่ขเตี๋ยตั้งค่ายะตั้งค่าเป็นเอ่อตั้งค่าเลขคนเป็นส่วนตัวอย่เปตองตอเนาะโอเคีเปเราตัอเจ้อนตั้งค่านะเทียย่ตกมนะ

เนี่ยเพกินแนต่ซื้อตู้เตาพุดตันอีปวบล่ไงไงอจะเป็ลออย่าเตาล้วนอย่าโอเคลินซีอย่ายี่ยงยีซยเปิผู้ดตันอะยอ่เื่อต้เป้าหลเาทอาจีุยยเ่ี่้ตาเป้งงปเาหลเ,เ,เกอะ่